大家好สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
H S K หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า成果 chéngguǒ อยู่ใน H S K ห้า แปลว่าผลสำเร็จ หรือผลพวง ซึ่งเป็นผลที่ได้จากการทำงาน เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง这本书是他的研究成果。这本书是他的研究成果。หนังสือเล่มนี้คือผลการวิจัยของเขา และตัวอย่างที่สอง祝贺你取得了出色的研究成果。祝贺你取得了出色的研究成果。ขอแสดงความยินดีกับผลการวิจัยที่ยอดเยี่ยมของคุณด้วย
แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。